พี่น้องตอนนี้ก็ใกล้สิบ่ายแล้วได้พี่น้องเอ้ย ใกล้สิบ่ายไผกะทีหิวๆแหละพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสุคน พอๆกันอีกคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็เกียมผักเกียมหญ้า เกียมสถานที่รอถาพี่น้องมีแต่ผู้ยากลูกน้อย อี่ปุ้งสิแกงเองมานี่ ป้าพี่น้อง หากได้ส ตากล้องก็บ่มี ขากล้องก็บ่ได้เอามาถือมาบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวสิให้ตาจอยเอาเข้ามาตำลัง เต็มหม้อนี่เสียดายสิบ่ได้เห็นตอนปรุงเนาะพี่น้องเนาะ เบิด
ตัวหาก็เอาลงนี้
เออ
โอ้เอาลงอีก
โอ้
ลงอีก
เบิดปรุงให้เห็นแต่ตอนใส่แป้งนัวพี่น้อง คือสิกระโดดแท้คือสินักแท้สี่เถื่อเอาลง
โอ้ยมันหลาย
ข้าวเบื่อบ่อยากพอพี่น้อง ทำแต่ข้าวเบื่อมาใส่ ปลาแดกปลาดำลงเบิดแล้ว น้ำจากลายว่ะ <laughs> พี่น้อง
ถือมาเองได้
ออกมาจัดอยู่นอกเลย
ถือมาเองบ่
ไปกับคันกินแล้วคันกินฮอดลูกกินฮอดผัวบ่
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
ซีมึงดู
เจ้าแกงทำไมไปกินน้ำเจ้าเด้อ
ผู้นั่นกะ
มันห้องใส่แกงหน่อไม้นะมันฮ้อน
ถ้าพอเด้อเขาเจ้าหน่อไม้ไปสู่กินนี่
โอ้คนในเมื่อนะเอามาเด้อกระแป้งน้อย
ใส่จาน
กินซุ่มพี่น้องกินซุ่ม ผักโพดว่าผักผักคักผักแน่พี่น้อง โผู้
ข้างแรกเลย อีโต๊ะ
อย่ามาสองพาใส่เลย ต่อกันเลยโลด ต่อกันทางยาวนี่
เออ
เอายับเขาอีกแล้วผู้นั่งมันสิบ่สุดสาด เออ ใส่ปลาแวนนะแบ่งให้แล้วนะแม่
หอมผักกระเดาหอยหอย
เออติงกินอยู่นี่บ่ หมอ
ปิดเลยถึงบ้านกูบอก
พ่อใหญ่ซื้อข้าวงัวบ่นี่แม่เมา เออมันสิหอดยามปล่อยแล้วเนาะ เฮ้ยหมอนะมีบ่อนหอยบ่หอยดูร้านสิไปโคมนะเฮ้ย เคลียร์ดูหมอนะลูกร้านสิไปโคมนะมีบ่อนหอย รับเอาจอกนะลงแล้วหอยขึ้นใส่จอกนะรับ
เขาจะมาจก
เออหอยขึ้นนะ
จกน้องกูอีกนะ
นายคุบหม้อแกงหน่อไม้
เมื่อจบบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่จักซิมึงด้วย จางเค็มนัวบ่แซ่บ
มาได้เงินค่ะมันจกนมกู
เสียอย่างเดียวเลยเอ็มเป็นคนผิดเอง
เออแม่น
ว่าเขาเบิดเขามาเขาซ้ำเบิด
แม่ถ่ายคลิปแล้วเจ้าสอเจ้ากินไปบ่ได้สองกล่อง
สารเบิด
แม่แล้วก่อน แม่แล้วแม่ไปซื้อให้นมนะใจเย็นๆลูก
เบื่อบ่ได้คืนมันสิมันสิได้
โดยให้แม่ถ่ายคลิปกินข้าวแล้วก่อน
เอามึงเคยเมื่อยังอันไหนอีติงน่ะ
มามาพี่น้องสบายดีมากินข้าวแกงหน่อไม้
เฮ้ยผ้านี่คือ
ซื้อหมากซื้อผู้แล้ว
บ้านมัน
เออสิกินหน่อไม้บ่ลูกไปเอาถ้วยมาไปไปเอาถ้วยมาไปถ้วยหน่อยมาไป
เขาว่าแม่จะสิว่าน้ำมันจะโตอยู่ว่าจะไปกินบ่
ไปเอาเอง
อยู่ดีมีแห้งเด้อเอ้ย
สบายนมเลยเนาะ
เอาซ่อนมันนะแม่ซ่อนเอิญมันมากินในเฮ้ยซ่อนนะ
บ่บ่บ่
กูหยอกมึงดอก
เอาบ่มีบ่ปิ้งสมปิ้งเสียมากินกับเลยบ่เฮ้ย
หมากกระทินกับต้น
มาเฮ้ย
เบิ่งเอาสมดิบมากินได้ไหม
สบายตลอดชีวิตแล้วจะ
เอาร้อยไปหาสลับแกะ
โอ้ย
ใส่กรอกก็บ่ได้ปิ้งไปในแม่ย่าไปในแม่ย่าเหมือน
มาของข่อยแล้วมันมีแต่ของแม่ใหญ่ซ้ำยอมเสียโลดลูกกับลูกกูสอกสอกมึงอ่ะติ
กูลบพังหูได้แล้วเขาหูออกจักบ่จักหูเขาหูออกปุ้ยไปย่าไปผู้ไปกินพาในอีแม่ผู้
กินจะข้ามจะได้
มามามา
น้ำมันใจ
นายก็นายตัวเองโลดเด้ออย่ามานายผู้แกง
ไม่ใช่คำปวด
ผู้มาเขาเบื่อหน่อย
โอ้ยเมื่อแล้วประกวดเมื่อแล้วเอาของกินเมื่อแล้วมาสู้จะเถาเรากินเอาไปเอาไปชอบเอาไป
ปิ้งใส่กรอกน้ำบ่ทันพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าก็จังสิกิน
อ้าวข้าวเออติ้งข้าวลงนะย่า
มานะ
ข้าวหมิ่นไม่ใช่แม่
หิวข้าวบ่เมื่อยท่า
มาแบ่งให้แล้วแบ่งให้แล้ว
สบายดีพี่น้องที่แกงมาใหม่กันเด้อ
ไปไป
อะไรให้ยาย
สบายดีพี่น้อง
ให้แม่ยายสม
ใหม่น้ำลูกน้ำหลานแซ่บ
เฮ้ยตัวยับไปหายายผู้ตัวอย่ามาบังกล้องเตงโตนั่น
เฮ้ย
ต้องเขามาถึงงุ่ม
อืม
ไม่ใช่อีหวัดหลับ
จักมันอยู่ใช้มันเมื่อมันรวมมันเลยมันห่อหอแกงหน่อไม้ไปหา
ลูกมันมา
นอนมัน
อ้าวพ่อใหญ่อันน่ะบ่กินแกงหน่อไม้นะบ่ซีมึงดูเออติมเออติงน้ำใสใส
เราเห็นเองเรา
เวลามาเขาเบื่อหน่อย
เองแล้วอ่ะเราเห็นเองแล้วก็ถือเสือถือ
แซ่บกินแล้วแกงมาใหม่โอ้ยคนมาเขาเบื่อหน่อยยังว่า
อืม
เขาหญ้าเขาเบื่ออะไร
ไผ่เฮือนนี่ตั้งบ่เป็นตาเอาอีหลีเฮ็ดหยังก็บ่ถือหยังวะ
เขาหญ้าเขาจะเบิดเลย
อืม
เพราะเผื่อมันอันเย็นอย่างใช้กว่านี้นะ
อืมแม่น โทษผู้มาเขาเบื่อว่าบ่ได้โทษผู้แกง
น้อยตัวนี้น่ะน่ะ
แม่ยายมีผัดอิ่มบัดนี้
พูดได้งัว
เฮ้ย อันดอกอันนั้นดอกอันนั้นต้นน่ะเฮ้ย
โอ้ยพ่อยังคุ้มอยู่หั่น
เออ
มา มาผมจะเขาให้เบิ่งว่าให้เบิ่ง
เองสิไปปิ้งใส่กรอกมากินลังไม้ดอกเองน่ะ
หมูเห็นปะ
โอ้ยหมูบ่ปิ้งเฮาปิ้งมากินนะเฮาหมูสิกินแต่แกงหน่อไม้
เขาบอกว่ามันสอนหนุ่ม
เพิ่นไปมาข้าวเบื่อนั่นยาเอาเจาะอยู่
ไม่เพิ่มสอบกับอัน
คันเป็นไปได้นะมาเต็มถ้วยใหญ่นะพอดีเฮ้ยมันต้องข้าวเบื่อเครื่องคกพุ
สองกำเพิ่น
ให้จองกำมันน่ะ
ช่องกำโอ้ย
จองกำบักมันหน่อยมันจังไงบัก
หัวพี่ข้างน่ะกำเองฮะกำอย่างเงี้ย
ซ่อนเบิ่งเด้อซ่อน
อะไรหัวแค่เดียวบ่
ว่าได้อันหัวรอดอันรอดหัวออกมาหน้าหัวอัดอันตุ้มกระทักถึง
หัวไป
หัวปั้นหัวปั้น
หัวไป
หัวอีสอดยังไง
หัวสอน
แม่ยีมีอิ่มกระปุ้น
หาตัดไม้มา
เพิ่นทาเพิ่นก็สิจนบ่ายได้อนี่พี่น้อง จนบ่ายไผก็หิวพอหิว
เขามาแล้วก็นำ
นี่ว่ากูบ่บอก
โอ้ยเนี่ยหมักผิดเลย
มันเลี้ยงงัวเขาเชยอยู่มันไปเขาหัวเขาชวนน่ะ
ของ
มางัวอะไร
อามาก็เฮ็ดปอกโลดเบิดพื้นว่าบ่ได้หยุดได้ยั้งพี่น้องเฮ็ดอยู่ข้างหมอต้มหมอพดแล้วก็แกง
คือคนในว่าแห่งนะ
กินเขาวะ
โดยลูกโดยโดยเฮ้ยตัวเนี้ยไปเฮ้ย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 อืม
วันที่สำคัญ
นะนะแม่นะอีหมูก็นาบักนายแม่
บ่ข้างน้ำมาอันนี้ไปอันนี้
เอามาให้แม่ยายสี
นี่กินกินบ่
เอ้า
กินยังคำพูด
กินได้ดอก
ดอกลิไม้หาตัวตะสิแซ่บมันน้ำมือหน่อยสด
เราบอกว่าฝีมือดับปูแล้ว
จับอยากที่มือพอบ่พอละขาดละเห็ดขัดเนี่ย
อ๋อข้างกูก็บอกขี้เกียจขี้งัวกูแห้งแซ่บมันจับมันไป
ๆอีหยังเด้
แซ่บแต่บ่มือดำ
มากินกันแล้ว
เลยสาวหน่อยนะใครเห็นแล้ว
อืม
บ่คิดจีเลย
ยาแล้วไม่ก่อนน่ะ
โอ้
ที่กระเพชรนี่ก็ว่า
ต้นไม้บ่เล็ก
กินแล้ว
หาคนเอาเด้ออันหมากรอน่ะ
อยากได้เมียอยู่ดอกหักบ่เริ่มเด้อบ่เริ่มเด้อเด้อเมียลูก
ตัวถูกแล้ว
บ่เป็นที่
บ่แลมตอนมาใหม่บ่ถูก
ทูบเบอร์เริ่มต้นนะไม้
ของเฮาถูกบ่มุน เฮาในหู
พอดีเลยทำ
เฮาก็หูมุนมากก็ยันเจ้าตี
บ่ได้โต๊ะโต๊ะ โต๊ะก็ได้พิษทำกันกับเองอะเด้
อืม
มันจังได้หยัง
เองน่ะมากระเบื้อนหน่อยโต๊ะถูกหน่อยบ่แตก
มันถูกอยู่เหรอยำน้ำมุน
เองเด้อเฮ้ยแกงบ่แซ่บ
โอ้แกงบ่แตก
ใบกลางคลองก็แซ่บได้จ้ะ
สอนมึงเลย
หากบ่แซ่บหากถ้วยเพิ่นน่ะสิเบิดได้หั่นนะ
ให้เอาผักกระเดานะ
ตายไปนะ
อาโมคืออิ่มไว้แท้
กันคลองอัน
แซ่บมือ
อ้าว
กันคลองก็แซ่บว่ะ
บอกผักกระเดาเอา
เอาของบ่เฮ้ย
อีบ้ากระเดาอ่ะ
โม
อีปีนี้ก็มาเพื่อนที่ถามมา
มือน่ะมันเป็นไง
เอาพริกอีพ้นขายว่า
หลับชื่อแขนนะ
แน่เฮ้ยบักนายกัดอีหมู หมูโดนกัดพี่น้อง หมูโดนนายกัด ตักอีกในแม่เฮ้ยเถื่อถ้วยทางนี้นะ
ไม่ใหญ่อะไรออกมันก็สิบ่ทางเมื่อมันก็มาไม่ใหญ่
ออกไปทางไหนละ ตาเท่าบ้าน กูทีทีใช้หายเมียนกัน
ไม่ใช่บาทนะ
ไป
เป็ดไผเฮ้ยบัดนี้
เป็นไหนเปิ้ลนั่น
เสื้อเป็ดแม่มึง
ไม่กลัวมันกินแม่ต่อขอยบ่เป็ด
เฮ้ยหมอก็บ่เอาเฮ้ยตัวน่ะ กูอยากมาถึงแล้ว
ฮะ ตายแล้วแม่
มันใหญ่บ้านยังคือเนาะ
ยำเขาเลยบ่
อย่าลืมเอามือให้ปลาแวนเด้อเออติ้ง
ไปพบ
เออ
พบบ้าง
ก็แรกกันไม่รู้ว่าถึกมาอ้ายโต๊ะลังเบียร์ ลงทางหลังเลย
อืม
บางง่างเลย
หมูนะ
เออมันเคยผีโลนะแต่เล็กมาก
นายเห็ดซองเถื่อ
เพิ่นอยากเก่งได้นายเดี๋ยวนี้นะ
เปิดให้มาเห็นบอกผิดล้อมค่ะเป็นเคี้ยวนะมันจุเลย
กูบ่เห็นแล้วกูยังหยัง
อืม
มันจุแล้วก็มันจุมันใหญ่นะมันใหญ่ค่ะมันดึงเลย
แม่น
มันบ่ดึง
ไปเด้อเพียงเด้อ ไปหาปิ้งใส่กอกก่อน บ่มีไผกินน้ำดอก เขาสนแต่แกงหน่อไม้เบิดแหละ
กินมันดิบ
มีหยังเกาะ
กินมันดิบ
เออตอนนี้มันดิบแล้วบ่กิน ไปปีกมากินหลังไม้เด้อเพียงเด้อ ผู้อ้าน้ำหมูไหลเป็ด ไปแล้วขอบคุณขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุโนบอจอยช่องใหม่เด้อเพียงเด้อ ฝากพี่น้องฝากแล้วฝากอีกฝากเรื่อยๆไปจนกว่าสิผ่านผ่านแล้วก็ฝากอีกพี่น้อง
เมื่อเราได้ชุด
อย่าเพิ่งลำคมลำคาญเด้อพี่น้องเด้อ
คน
พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงกับเบิดสุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงกับเบิดสุขสุขคนเด้อรวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีและก็ FC ทุกท่านพี่น้อง
อืม